Visions ฉายในปี 2015 ในชื่อภาษาไทย ลางสังหรณ์หนังสยองขวัญจากค่าย Blumhouse Prodhuctions ที่จัดได้ว่าทำหนังสยองขวัญได้ประสบความสำเร็จมากที่สุดแห่งยุคนี้ และเรื่องนี้มีใจความสำคัญตรงที่ นี่ความฝันของเราไม่ใช่ฝันดีหรอก เป็นฝันร้ายต่างหาก Vision ว่าด้วยเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งครับที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์หลังจากนั้น1ปีเธอและสามีได้ตัดสินใจออกไปใช้ชีวิตยังหุบเขาแห่งหนึ่งเพื่อทำไร่องุ่นและโรงกลั่นเหล้าองุ่นครับเธอกับสามีทุ่มเทกำลังทรัพย์ทั้งหมดหวังว่าจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขระหว่างนั้นเธอท้องเริ่มแก่แล้วครับ อยู่ไปได้สักพักเธอรู้สึกถึงเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นภายในบ้านและบริเวณรอบบ้านของเธอนะครับบางสิ่งบางอย่างที่อาจไม่สามารถอธิบายได้ ครั้งแรกเธอคิดว่าเป็นคนร้ายครับแต่พออยู่ไปนานๆเข้าสิ่งที่เธอเห็นกลับไม่ใช่คนที่เธอคิดแต่เป็นวิญญาณร้ายที่อาจเกี่ยวข้องกับบ้านของเธอหรือบ้านที่อยู่ข้างๆบ้านของเธอก็เป็นได้ครับแม้ว่าเธอจะเล่าให้สามีฟังสักเท่าไหร่ก็ไม่ยอมเชื่อครับสามีเชื่อว่านั่นอาจเป็นผลมาจากการที่เธอหยุดกินยาระงับประสาทที่เธอเริ่มกินตั้งแต่หลังประสบอุบัติเหตุที่เธอหยุดกินก็เพราะว่าเธอท้องแก่ครับไม่อยากให้กระทบกระเทือนถึงลูกในท้องสามีของเธอก็บอกว่าการหยุดกินยาระงับประสาททำให้สมองของเธอนั้นสับสนและเห็นบางสิ่งบางอย่างอย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าเธอจะไปกินยาอีกครั้งหนึ่งเธอก็ยังเห็นสิ่งผิดปกติอยู่ดีนะครับและมันก็เกิดขึ้นในบ้านรอบบ้านของเธออยู่ตลอดเวลาสืบไปสืบมาก็รู้จนว่ามีเหตุการณ์ประหลาดบางอย่างเกิดขึ้นที่ข้างบ้านของเธอเป็นเหตุการณ์ฆ่ากันตายในบ้านนะครับและเธอเชื่อว่าเหตุการณ์นั้นจะเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆที่เธอเห็นด้วยเธอสังหรณ์ว่าสิ่งที่เห็นนั้นจะมาทำร้ายเธอและครอบครัวในอนาคตซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นก็ขอให้ทุกท่านไปติดตามหาหนังเรื่อง Vision มาติดตามชมกันเอาเองนะครับ Vision คือภาพยนตร์ที่ตื่นเต้นสยองขวัญใช้บรรยากาศของชนบทที่น่ากลัวราวกับเรื่องราวสยองขวัญที่เกิดขึ้นในอดีตมาเป็นตัวดำเนินเรื่องนะครับสอดแทรกเรื่องราวทางคติชนวิทยาความเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจการป้องกันตนจากผีการไล่ผีการทำนายทายทักและร่างทรงมาเป็นฉากหลังบางๆนะครับเพื่อเพิ่มน้ำหนักความน่ากลัวให้กับหนังได้อย่างดีมากครับ หนังสร้างความตื่นตกใจให้กับคนดูได้พอสมควรนะครับโดยเฉพาะจังหวะที่ใช้เสียงดังเข้ากระแทกใส่หูจนคนดูจนสะดุ้ง จังหวะที่บางสิ่งบางอย่างโผล่ออกมาก็นับว่าทำใช้ได้เลยนะฮะ แต่ถ้าใครคาดหวังว่าจะเห็นผีที่มีความโหดร้ายน่ากลัวหน้าตาขยะแขยงนั้น เรื่องนี้ไม่ค่อยมีให้เห็นนักนะครับ มีเพียงเงาและบางสิ่งบางอย่างบางๆลางๆให้เราเห็นแทนครับ ถือว่าเป็นการกระตุ้นอารมณ์อยากรู้อยากไขปริศนาให้กับหนังได้ดีพอใช้ได้นะครับ Vision จัดได้ว่าเป็นหนังที่ใช้ทุนสร้างไม่มากนัก มีชั้นเชิงการเล่าเรื่องการทำให้เราตกใจได้พอสมควรครับ ตอนจบของเรื่องก็มีการสรุปการไขปริศนา ซึ่งเชื่อว่าถ้าหากใครดูหนังผีแนวนี้มาบ่อยๆนะครับ ก็อาจพอที่จะคาดเดาได้บ้างฮะ ใน 20 นาทีสุดท้ายนะครับ มีฉากให้เรารุ้น เอาใจช่วยในตัวเอกของเรื่องมากๆเลยนะครับ การขมวดปมปัญหาก็ถือว่าทำได้ดีมากครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ Vision ลางสังหรณ์เอาไว้ที่ 6 เต็ม 10 คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ก่อนจะจากกันไป ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามช่อง และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปรีวิวครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ